ล่าสุดคุณผู้ชมฮะ มีคนไปแชร์ TikTok แล้วแชร์กันเยอะมาก ให้ดูภาพนิ่งก่อน คือก็ไม่เข้าใจว่า เอ๊ะทำไมต้องแชร์ภาพน้องคนนี้
เป็นจั่งใดแน่น้อสำบายดีบ่น้อเขาคนใหม่เบิ่งแยงเจ้าดีบ่เขาสิฮู้บ่ว่ายามดึกดึกดื่นดื่นเจ้านอนยันผ้าห่มแล้วมักสิจ่มว่าหิว
ก็เพราะว่าฉันเป็นสิ่งของที่มันเลียนแบบ เธอทิ้งไปคงจะไม่แปลกก็เพราะว่าฉันไม่เหมือนตัวจริงที่บอกว่ารัก ไม่นานฉันก็คงโดนทิ้ง เธอแค่เหงาแค่รอตัวจริง เมื่อหมดเวลาเธอคงต้องทิ้ง ของเลียนแบบ
และฉันเองก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง เธอต้องการจะไปก็ได้แค่เพียงทำใจ และแม้ว่ามันต้องเจ็บต้องร้องต้องทนฝืนไป ก็ขอให้คนใจร้ายเจอคนที่ร้าย